ดูแล นะครับ ครับสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มีที่หลักๆอยู่ก็มีอยู่สอง คือพระราชกฤษฎีกาเงินสวัสดิการเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรพ.ศ. 2562 นะครับ แล้วก็ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรพ.ศ. 2560 นะครับ หลักเกณฑ์การจ่ายเงินการศึกษาของบุตรก็ผู้มีสิทธิ์นะครับ ก็คือบุตร ที่เข้าศึกษาในสถานศึกษา การศึกษาเบิก บุตรของข้าราชการลูกจ้างประจำ ผู้ที่ได้รับบำนาญปกติ ผู้ได้รับบำนาญพิเศษ เหตุทุพพลภาพทหารกองหนุนที่มีเบี้ยหวัด นะครับแต่ตรงนั้นก็เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติม ยกเว้นนะเมื่อกี้นะยกเว้น ขอเน้นเรื่องยกเว้น ยกเว้นข้าราชการการเมืองนะครับการข้าราชการการเมืองบุตรของข้าราชการการเมืองจะเบิกไม่ได้ และข้าราชการตำรวจ ชั้นนายพลตำรวจ ชั้นพลตำรวจไม่ใช่นายพลนะ <laughs> ที่อยู่ระหว่างศึกษาอบรมในโรงเรียนเหมือนนักเรียนนายสิบนะฮะ มีบุตรสมมติว่ามีบุตรก็ยังเบิกไม่ได้จนกว่าจะ ได้บรรจุเป็นข้าราชการนะครับ สถานศึกษาของทางราชการก็คือพวกมหาลัยสถาบันอุดมศึกษาหรือเรียกชื่ออย่างอื่นนะครับ อยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับสอง วิทยาลัยสถานศึกษา 25,000 ที่เหลือ คุณนายที่บ้านจ่ายเองหมดปุ๊บเลยเอาไม่เป็นไรเพราะลูกมีคนเดียว พอเสร็จก็จบเสร็จแล้วก็ไปฝึกงาน กับบริษัททีเชียส ซึ่งเป็น เรือเดินเรือส่งสินค้าไปรอบโลกนะก็จะบรรทุกถ่านหินจาก จีนไปประเทศอะไรพวกนี้แล้วพอถึงไปถึงสหรัฐ ก็บรรทุกอะไรอะพวกต่างเนี่ยกลับไปวนอยู่นั่นหนึ่งปีเต็มๆเขาบอกเขาชอบแต่ไม่ได้ขึ้นจากฝั่งมันเป็นช่วงโควิดพอดี